สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่ 5 นะครับ Hello เจอกับมาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษ ในช่วงการสอนออนไลน์แบบนี้ ในช่วงโควิด -19 Welcome Unit 1 ครับ ในหัวข้อเรื่องว่า Press Star to Repeat Press Star to Repeat เด็กๆยังงงใช่ไหมครับว่าวันนี้หัวข้อ unit ที่ 1เนี่ย มันคือชื่อเรื่องอะไรใช่ไหมครับ Press Star to Repeat เกี่ยวกับปุ่มกดหรือว่าอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกกับพวกเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ครับ โอเคครับ ถ้าใครยังงงๆอยู่เราไปดูหนังสือกันเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับผม New World Student เปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 2ครับผม Press Star to Repeat Page 2หน้านี้นะครับผมก็จะมีเนื้อหาอยู่แล้ว บางคนยังงงอยู่เนี่ย เราสามารถดูในหน้านี้ควบคู่กันได้เลยครับ ไปดูเนื้อเรื่องกันเลยครับ ว่าวันนี้มาจะสอนเรื่องอะไรบ้างครับ Topic วันนี้ใช่ไหมครับ ที่เราต้องเรียนก็คือ number one car on board computer car on board computer number two ATM ATM number three reservations reservations number four the internet the internet again number one car on board computer car on board computer number two ATM ATM number three reservations reservations number four the internet the internet โอเค เราไปดูกันเลยนะครับว่าในสี่หัวข้อนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทบทวนกันก่อน เพราะว่าเราเพิ่งเจอกันในช่วงเรียนออนไลน์ ตอนนี้เรายังไม่เปิดเทอม เดี๋ยวเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนครับ บางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าภาษาอังกฤษว่าปิดไปนานมากเลยครับ ข้อที่หนึ่งครับ listen carefully listen carefully ตั้งใจฟังนะ ในสิ่งที่มาพูด ข้อที่หนึ่ง What is my name? What is my name? Number two Your name is Your name is ก็คือเป็นชื่อของเรานะ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองต่อไปครับ หัวข้อต่อไปครับ What is his name? What is his name? His name is ให้เราตอบคำถามใครก็ได้ครับ เพราะว่านี่มันเป็นประโยคพื้นฐานเบสิกเราสามารถที่จะตอบได้ครับผม โอเคครับ ข้อต่อไปครับ What is her name? What is her name? Her name is โอเคครับ ฝั่งซ้ายต่อไปไปดูประโยคฝั่งขวาบ้างครับ What is your name? What is your name? Number two, my name is อันนี้คือเหมือนว่าเราต้องการจะถามใครแล้วก็ให้เพื่อนเราเป็นคนตอบ ต่อไปครับ Where am I from? Where am I from? ข้อสองเขาตอบว่า You are from ข้อ two ไปเทียบไปครับว่า You are from Thailand. You are from England. You are from Mexico. ต่อไปหัวข้อต่อไปครับ What is the weather in Chengdu? What is the weather in Chengdu? The weather แปลว่าสภาพอากาศที่เชียงดูเป็นยังไงบ้าง เราก็สามารถตอบได้ว่าเชียงดู เราคุ้นๆไหมครับว่าเชียงดูคือเมืองไหนครับเออเชียงดูคือเมืองที่ไหนครับผม น่าจะเป็นประเทศไชน่าใช่ไหมครับเราสามารถตอบได้ว่า weather เนี่ยสภาพอากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ไปดู point ต่อไปกันเลยครับ อันนี้คือเป็นเฉลยครับผมอันนี้คือแบบมัดทำมาให้ดู Paul John Laura My name ก็เราสามารถตอบได้แล้วก็ Scotland cloudy and sunny อันนี้นะครับผม Car on board computer. Car on board computer อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ Car on board computer. Car on board computer อันนี้หมายความว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในรถพวงมาลัยหรือว่าข้างหน้า เราน่าจะเคยเห็นใช่ไหมครับว่าข้างหน้าที่แบบพวกข้างหน้าที่ฝั่งนี้เป็นพวงมาลัยใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นแบบที่แบบสลับเปิดเพลงอะไรเงี้ย ก็จะมีปุ่มกดทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าของรถคันนี้มีอะไรบ้าง อันแรกครับผม driver driver the fastest route to the airport. The fastest route to the airport. ต่อไปครับที่เป็นคอมพิวเตอร์ The current temperature is 24 degrees Celsius.
The current temperature is 24 degrees Celsius. ต่อไปครับของ GPS ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า GPS ในรถก็คือน่าจะมีกันนะครับ โอเคครับผม Turn left at the next traffic light. Turn left at the next traffic light. อันนี้คือพารากราฟที่หนึ่งนะ เกี่ยวกับเรื่อง Car on board computer เราสามารถดูในหนังสือได้หน้านี้นะครับผมมันจะมีอยู่แล้วครับผม ต่อไปครับ เป็นคำศัพท์ที่อยู่ในหัวข้อของ Car on board computer. Car on board computer. Number one, route, route. Number two, traffic light, traffic light. Number three, current. Number three, current. Number four, temperature, temperature. เด็กๆจดลงในสมุดด้วยนะครับโดยการเขียนหัวข้อว่า car on board computer แล้วเขียนคำศัพท์พวกนี้ไปด้วย route, traffic light, current, temperature. ต่อไปหัวข้อต่อไปครับ ทุกคนน่าจะมีบัตร ATM และก็สามารถที่จะ เคยใช้บัตร ATM ในการแบบ กดเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ บางคนไม่รู้คำว่า ATM เนี่ยย่อมาจากอะไรคำว่า ATM ย่อมาจาก Automatic Teller Machine. Automatic Teller Machine. เวลาเรากดตู้ ATM เนี่ยมันก็จะมีคำนี้ด้วยครับเด็กๆครับเด็กๆน่าจะเคยเห็นแล้วมั้งว่า insert card, enter your PIN number. Insert card, enter your PIN number หมายความว่าให้เราใส่รหัส กด เงินไปด้วยครับแต่ว่าต้องระมัดระวังนะการกดเงินน่ะต้องจำรหัสให้ได้แล้วก็ห้ามลืมแล้วก็ห้ามให้คนอื่นรู้ด้วยอาจจะเป็นผลเสียได้นะ Insert card, enter your PIN number. ไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยครับ Reservation, reservation, reservation เด็กๆรู้ไหมครับว่าคำนี้แปลว่า reservation แปลว่าการจองห้องพัก ไปดูสิครับว่ามันมี คำว่าอะไรบ้างบางคนอาจจะยังอ่านไม่ค่อยได้ เดี๋ยวมัดอ่านให้ฟังก่อนแล้วกัน Press one to make a new. Press one to make a new reservation. Press two inquire about a current reservation or press star to repeat the menu. Press star to repeat the menu.
ต่อไปนะครับ หัวข้อข้างล่างครับ All of our customer service representatives are now busy with other customers. Your call is very important to us. Please stay on the line. อีกหนึ่งครั้งครับผม All of our customer service representatives are now busy with other customers. Your call is very important to us. Please stay on the line. อย่าลืมไปดูหนังสือด้วยนะมันจะมีหนังสืออยู่แล้ว ต่อไปที่เป็นคำศัพท์ vocabulary ที่อยู่ในหัวข้อของ reservations. Number one, reservation, reservation. Number two, inquiry. Number two, inquiry. Number three, customer, customer. Number four, service, service. Number five, representatives, representatives. Number six, important, important. Number seven, stay, stay. Number eight, line, line. เด็กอย่าลืมนะจดบอกคำศัพท์นี้ใส่ในสมุดด้วยนะ แล้วก็เขียนคำแปลด้วยเป็น homework ต่อไปครับผมเป็น paragraph สุดท้ายและหัวข้อสุดท้ายของหน้านี้หน้าที่สองครับ The internet, the internet. ทุกคนน่าจะรู้จักว่าทุกคนเนี่ยจะใช้อินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียกันบ่อยช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้เราคือพัฒนาไปขึ้นจากอดีตแล้วขึ้นปัจจุบัน ไปดูหัวข้อกันเลยครับว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างครับ อันที่หนึ่งครับผม How often do you check your emails? How often do you check your emails? หมายความว่าคุณเนี่ยเข้าใช้อินเทอร์เน็ตในการเช็คอีเมลเนี่ยบ่อยแค่ไหนครับเขาบอกว่า I check them frequently. How about you? I check them frequently. How about you? ต่อไปครับ I check them from time to time. I check them from time to time. อันนั้นจบไปแล้วนะครับกับสี่หัวข้อในหนังสือถ้าใครยังอ่านไม่ออกอะไรก็สามารถถามได้นะ How often do you check email? โอเค อันนี้ทบทวนนิดนึงครับ Day of the week, day of the week บางคนอาจจะลืมแล้ว Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. มีคำถามหนึ่งคำถามครับ What day is it today? What day is it today? It is ให้เด็กเขียนไปด้วยนะ ว่าเวลาเด็กทำงานเนี่ยหรือทำการบ้านเนี่ยที่เขียนคำตอบพวกนั้นอ่ะมันคือวันอะไรโดยใช้คำตอบที่ว่า What day is it today? What day is it today? What day is it today?
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 อย่าลืมการบ้านนะครับ ที่มาสั่งไปด้วยนะ สมมติถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถทักมาถามทางไลน์ได้นะ ช่วงนี้ก็ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ในช่วงเปิดเทอมนะครับ Goodbye.